ผู้เจ้าบอกทิฏฐิของปุถุชนจะเป็นของมีกำลังแก่เขา อันเขาละไม่ได้ นะ กำลัง ในทิฏฐิตรงเนี้ยผู้เจ้าเรียกมันว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการ สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็นในความเป็นตัวตน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล นะ โยมจะสงสัยลังเลว่าหลุดพ้นจะเอายังไงตายแล้วจะไปไหน ปฏิบัติยังไงดี รดน้ำมนต์ไปก็สงสัยไปว่ามันแก้ได้จริงหรือเปล่านะ รดมาสิบครั้งร้อยครั้งแล้วมันก็ยังมีเคราะห์มีกรรมอยู่นะ เอ๊ะตกลงแล้วมันได้ไม่ได้นะนี่น้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าหรือว่าต้องไปของวัดโน้นศักดิ์สิทธิ์กว่า ก็จะวิ่งหาวิจิกิจฉา หนทางดับทุกข์ที่แท้จริง สงสัย ไม่ชัด ศีลปตะปรามาส ศีลปตะคือศีลพรตศีลพรตหมายถึงกายกับวาจา ข้อประพฤติกายกับวาจา ปรามาสคือความลูบคลำ ความไม่มั่นใจความไม่รู้ ในข้อประพฤติปฏิบัติ นะ อันเป็นไปตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเขาไม่ยอมละ ถามว่าการปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสกการบนการแก้บนการบวงสรวง นะการไล่มนต์นะ การรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์เครื่องรางของขลังถามว่าเป็นความรู้เป็นข้อประพฤติของใคร ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า